ข่าวเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส.กองทัพธรรม และเครือข่ายประชาชนคนดี เดินทางไปยื่นหนังสือที่สภาทนายความ วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส.กองทัพธรรม และเครือข่ายประชาชนคนดี ประมาณ 150 ท่าน ได้รวมพลังเดินทางไปสภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อขอคัดสำเนาเอกสารคือ 1. คำสั่งให้ลบชื่อนายพิชิตชื่นบาน ออกจากทะเบียนทนายความ พร้อมรายงานการประชุมของคณะกรรมการบรรยาทนายความ ที่มีมติให้ลบชื่อนายพิชิตชื่นบาน ออกจากทะเบียนทนายความ 2. คำสั่งให้นายพิชิตชื่นบาน จดทะเบียนและรับอนุญาตอีกครั้ง หลังถูกลบชื่อ 3. เอกสารหรือหลักฐานที่ได้จากการสอบสวนเพิ่มเติม และรายงานการสอบสวนเพิ่มเติม ของคณะกรรมการบรรยาทนายความ โดยวันนี้นายชัยวัฒน์บุญเกื้อ นายทะเบียนสภาทนายความ เป็นตัวแทนออกมารับเรื่อง และจะเป็นตัวแทนในการประสานงานให้ หลังจากยื่นหนังสือแล้ว ตัวแทนคปท.ได้ขึ้นปราศัยชี้แจงข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนคนดี ที่มาร่วมทำภารกิจในวันนี้ จากนั้นเดินทางกลับที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ต่อไป ทำดีทุกครั้ง ชนะทุกครั้ง
นะคะเรื่องแล้ว